และแล้วเราแต่งงานอยู่เกาหลีมา4พี่น้องค่ะ ตระกูลของเรามี6พี่น้อง มีผู้ชาย2ผู้หญิง4 4พี่น้องได้ผัวเกาหลีกันหมดค่ะ ย้ายมาอยู่เกาหลีกันเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพี่ชายเราคนโตอยู่เกาหลีได้15ปีแล้วนะคะ ส่วนลูกพี่ชายคนที่2อยู่เกาหลีได้ประมาณ7ปีตม.จับส่งกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ เชิญกลับบ้านเรียบร้อย ก็เลยกลายเป็นว่าเรามี6พี่น้องแต่ว่ามาอยู่เกาหลีประมาณ5คนนะคะ เพิ่มเติมอีกคนก็คือน้าค่ะ น้าก็ได้สามีเกาหลีค่ะ สรุปก็คือทั้งครอบครัวจะมาหนีมาอยู่เกาหลีกันหมดแล้วนะคะ รุ่นที่กำลังหาสามีนะคะ อันนี้คือน้องสาวของเรา นี่คือลูกคนสุดท้อง ได้สามีแล้วนะคะ อยู่จังหวัด정읍ค่ะ กำลัง หวานสวีทเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนลูกสาวของเรานะคะ ครอบครัวของเราก็จะมาย้ายอยู่เกาหลี ฉันกับน้องสาวเป็นฝาแฝดอยู่จังหวัด정읍ด้วยกัน ส่วน พี่สาวคนโตกับพี่สาวคนเล็กคนที่สองจะอยู่โซนพี่อินชอน1คน กิมโป1คนนะคะ ส่วนชอนจูก็จะมี พี่ชายกับน้านะคะ น้าก็ได้สามีอยู่ที่ชอนจูนะคะ น้าก็ตอนแรกก็หนีมาอยู่เป็นผิดกฎหมายมาอยู่เกาหลีได้ประมาณสัก 7-8 ปีนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเจอสามีเสร็จแล้วก็รายงานตัวกลับ แล้วก็ ไปยื่นวีซ่า6เดือนนะคะ ก็คือรอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าปรับเพราะอะไร เพราะว่ารายงานตัวกลับช่วงที่เขาปลดแบล็คลิสต์และให้เรารายงานตัวกลับก็เลยไปยื่นแล้วก็ผ่านค่ะ ผ่านแล้วก็เข้ามาอยู่เกาหลีนะคะ ตอนนี้นะก็พาลูกชายเข้าๆออกๆอยู่เกาหลีมาทำงานด้วยกันนะคะ เพราะว่าสามีของน้ามีสวนแล้วก็ทำงานประจำนะคะ ทำงานหลายอย่าง งานเยอะมาก แล้วก็พาลูกชายมาช่วยงานนะคะ ส่วน พี่ชายคนโตของเราก็คือมาอยู่เกาหลีเป็นผีน้อยที่เขาเรียกว่าผีน้อยผีใหญ่นะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นผีใหญ่แล้ว เพราะว่าอยู่เกาหลีได้ประมาณ15ปีแล้ว ตอนนี้ลูกก็โตหมดแล้วค่ะ ลูกสาวคนโตก็ พี่ชายหาเงินส่งจนเลี้ยงจนเรียนจะจบแล้วค่ะ ลูกคนโตก็จะจบม.6 แล้ว แล้วก็เหลือลูกคนเล็กอายุ14นะคะ พี่ชายมีลูกสาว2คน ตระกูลของเรามีแต่ลูกหลานหลานสาวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือฉันนะคะฉันก็มา หาสามีได้วิธีหาสามีก็คือต้องแบบ อย่าเรียนรู้ภาษาเกาหลีกระตือรือร้นเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็หาสามีได้เรามาอยู่เกาหลีนะคะมาอยู่เกาหลีสามี ซื้อตั๋วให้เข้ามาอยู่เกาหลีแล้วก็ไม่อยากให้กลับนะคะกลับไปเดี๋ยวกลัวพลัดพรากจากกันอะไรอย่างนี้สามีก็เลยไปปรึกษาบริษัทนะคะบริษัทก็แนะนำให้ทำวีซ่านักเรียนสิวีซ่านักเรียนก็ไม่ต้องกลับอะไรอย่างนี้ไป ถาม มหาลัยก่อนว่าเขารับไหมอะไรอย่างนี้ไปถามเขาเสร็จก็คือมหาลัยที่เราเข้าไปเรียนนี่คือเขารับสอนพวกต่างชาติด้วยนะคะพวกเวียดนามพวกคนจีนพวกแบบว่า อะไรอะฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าแต่ว่าไม่มีคนไทยเลยนะเขาก็บอกว่าลองรับดูแล้ว เราอะพูดภาษาได้ไหมก็ผัวสามีของฉันก็บอกว่าพูดได้นิดหน่อยพอเอาตัวรอดนี่ที่ไหนได้มันได้ค่ะได้แค่กขคงเนี่ยแหละค่ะ เสร็จ เราก็ยิ้มสู้ค่ะเขาก็มองหน้าเราเราก็ยิ้มสู้ค่ะเขาก็เลยเดี๋ยวทำเรื่องให้อะไรอย่างงี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ต้องจ่ายเงินกับเขาแล้วก็คือจ่ายค่าเทอมระยะ1ปีก็คือประมาณ4ล้านนิดๆนะคะ4ล้านวอนนิดๆแล้วเราก็ทำเรื่องแล้วเราไม่ต้องกลับไทยค่ะแล้วก็ฉันก็กลัวมากว่าฉันจะเป็นผีอยู่ที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าเลย4เดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้วีซ่านะคะแล้วให้สามีโทรตาม สามีก็โทรตามให้บริษัทแล้วบริษัทก็เร่งทำเร่งทำแล้วสุดท้ายก็ทำได้เย้แล้วก็เรียนจ้าเรียนอยู่มหาลัยกับเขาค่ะผีบ้าผีบอ <laughs> คนไทยคนเดียว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียนไปเรียนมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ยื่นวีซ่าสอบ TOPIK ให้ผ่านก่อนนะคะเพราะกรณีไม่ท้องนะต้องมี TOPIK 1นะคะแล้วเราก็สอบผ่านเสร็จแล้วก็เอา TOPIK ยื่นวีซ่าแต่งงานต่อจ้า ยื่นวีซ่าแต่งงานต่อเสร็จแล้วก็ ผ่านแล้วเราก็เลยเปลี่ยนเป็นวีซ่าแต่งงานกลายเป็นว่าวีซ่านักเรียนยกเลิกแล้วก็เอาวีซ่าแต่งงานนะคะ F6 นั่นเองแล้วเราก็อยู่เกาหลีก็มีลูก1คนแล้วก็ทยอยตามมาก็พี่สาวคนที่2นะคะพี่สาวคนที่2ก็ได้สามีอยู่อินชอนตอนนี้ก็ได้ตระกูลลูกชายคนหนึ่งแล้วนะคะที่เหลือก็เป็นหลานๆตระกูลของเรามีหลานตั้ง5คนเนี่ยแล้วเพิ่งได้ลูกชายเนี่ย พี่สาวคนที่2ได้ลูกชายเรียบร้อยนะคะ และแล้ว คน ของพี่สาวคนโตนั่นก็คือ อยู่เกาหลีก็เป็นผีน้อยผีใหญ่เหมือนกันค่ะนี่ผีใหญ่เลยค่ะ พี่สาวคนโตนี่ผีใหญ่ที่สุดเลยค่ะใหญ่กว่าพี่ชายอีกนะคะพี่ชายนี่แค่15ปีพี่ชายนี่16-17ปีนะคะมาก่อนคนแรกนะคะเป็นคนนำทางมานะคะพี่สาวอ่ะแล้วมาถึงใช่ไหมมาทำงานโง่ๆทำงานโรงงานสารพัดสารเพใช่ไหมและเห็นน้องๆก็ได้ผัวได้ผือกันหมดแล้วฉันก็ได้เวลาไปหาผัวแล้วมั้งน้องๆก็เอาตัวรอดกันหมดแล้วฉันก็ได้เวลาไปหาผัวแล้วแหละ พี่สาวฉันก็เลยไปหาผัวมาเพราะว่าเป็นผีมานานแล้วเขาก็จะจับกลับเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้พี่สาวก็อยากอยู่เกาหลีทำไงดีโอเคหาผัวได้เสร็จท้องจ้าท้องเสร็จก็เลย ท้องเสร็จแล้วก็คลอดเสร็จแล้วหลังจากนั้นรายงานตัวกลับค่ะรายงานตัวกลับแล้วไปยื่นวีซ่าที่ประเทศไทยนะคะของเคสพี่สาวนี่ก็คือ ต้องไปยื่นที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นของพี่สาวต้อง รายงานตัวกลับแล้วก็อุ้มลูกแล้วก็กลับไปแล้วก็ไปยื่นวีซ่ารอนะคะรอแล้วก็รอเหมือนของน้ำเหมือนกันเลยแล้วก็รอนะคะยื่นไปรอเวลาประมาณ3เดือนหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนั้นแหละ และหลังจากนั้นก็ผ่านค่ะก็เข้ามาเลยพี่สาวตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า กลายเป็นผีเล็กผีใหญ่ผีน้อยผีอะไรทั้งหลายแหละตอนนี้ก็เกือบจะเป็นแบบว่า คนเกาหลี 100% แล้วนะเราตอนแรกก็เป็นผีใช่ไหมพี่สาวก็เป็นผีใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็ได้สามีหมดแล้วทำถูกต้องกฎหมายหมดแล้วแล้วเหลือของ พี่สาวคนที่สองนี่เมื่อก่อนก็มาเป็นผีเหมือนกันแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลับไปมาอยู่เกาหลี1ปีเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเครื่องจักรมาทับมือแล้วกลับไปเสร็จแล้วก็พอเคสของพี่สาวคนที่สองก็เกิดอุบัติเหตุเสร็จเรียบร้อยเครื่องจักรทับมือแล้วก็มีวีซ่าแล้วก็เข้าตม.ได้ง่ายนะคะคือแบบว่าเข้าได้ปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดอะไรเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุในเกาหลีนะคะเขาอนุโลมให้เสร็จหลังจากนั้นแล้วก็พาน้องพี่สาวเข้ามาแล้วก็ดูแลเราตอนคลอดลูกแล้วก็สุดท้ายพี่สาวก็ได้สามีนะคะต่อมาก็คือเรื่องของน้องสาวคนสุดท้องน้องสาวคนสุดท้องก็คือ มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่สาวอีกคนหนึ่งที่คลอดลูกชายนั่นแหละค่ะแล้วมาแล้วก็มาเจอสามีพบรักค่ะ สามีของฉันก็รู้จักเพื่อนอีกทีเพื่อนก็แนะนำให้คนนี้นะคะแล้วให้น้องมาดูแล้วทั้งสองคนถูกใจค่ะฉันก็ถูกใจเธอเธอก็ถูกใจฉันโอเคเราคบหากันเถอะนี่เขาก็คบหากันสองคนนะคะแล้วก็จูจีจูจีนะคะก็ล่าสุดก็คือฝั่งนี้ก็จัดพิธีเรียบร้อยฝั่งไทยก็ไปจัดพิธีมั่นเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราเอาแบบพิธีง่ายๆนะคะไม่ต้องแต่งใหญ่โตโมโหลานนะคะเพราะว่า สมัยนี้คือแบบว่าถ้าแต่ง โมโหลานอะไรอย่างงี้นี่ก็คือแบบว่าล้าสมัยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คือเน้นชีวิตใช้ด้วยอยู่ด้วยกันให้มันราบรื่นนะคะของน้องสาวนะคะกำลังคบได้แบบว่าไม่กี่เดือนนะคะ 4-5-6 เดือนอยู่ค่ะของน้องสาวกำลังใหม่ๆสดๆอยู่เลยเขาก็เลยยังสวยอ้อๆอยู่ส่วนเรานั่นค่ะนี่น้าของเราน้าของเราก็ได้สามีอยู่ชอนจูนะคะนี่หลานสาวโต้เต้โต้เต้นะคะส่วนของใครอีกอ่ะยังไม่ได้เล่าอ่ะคอมเมนต์มาได้เด้อ นี่คือพี่สาวคนโตนะคะนี่น้านะคะก็คือนี่พี่ชายค่ะพี่ชายของเราอ๋อเหลือพี่ชายคนเล็กพี่ชายคนเล็กก็มาอยู่เกาหลีได้ประมาณ7 ปีตม.ก็ได้เชิญตัวกลับประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้นะไม่รู้ว่า เช็คหรือหมดแบล็คลิสต์หรือยังก็ไม่ได้ไปเช็คนะคะก็เลยยังไม่กล้าเข้ามานะคะ ก็ตอนนี้ครอบครัวของเราก็ย้ายมาอยู่เกาหลีถาวรกันหมดแล้วนะคะมาอยู่ถิ่นเกาหลีมีรายได้ดีนะคะรายได้ต่อวันนะค่อนข้างสูงสามารถเลี้ยงชีพได้สามารถอยากกินอะไรก็ซื้อได้นี่สามีของฉันค่ะนี่ลูกชายของน้าที่ประเทศไทยที่อยากกับแฟนแล้วนี่แฟนของน้านะคะนี่จ้าลูกของเราทั้งหมดมาอยู่เกาหลีนะคะคนไทยค่ะ คนไทยในต่างแดนในเกาหลีนี่จ้าหลานชายคนแรกจุบจุบจุบคนละกรุบกริบไปก่อนนะคะ ก็คือครอบครัวของฉันตอนนี้ก็เลยเป็นครอบครัวใหญ่ในเกาหลีเลยถ้าเทียบกับครอบครัวของสามีหรือครอบครัวของสามีพี่ๆนี่ก็คือครอบครัวไทยแลนด์นี่แหละค่ะครอบครัวประเทศไทยใหญ่ที่สุดค่ะเวลารวมญาตินี่คือของไทยชนะค่ะเย้ ก็คือชนแก้วมาทีหนึ่งเต็มบ้านเต็มเมืองต้องซื้อเสบียงนะเป็นตาเป็นตูบเลยนะคะ เสบียงขาดไม่ได้ค่ะเวลาเจอกันนะคะมันต้องมีค่ะของมันต้องมีนี่เรากำลังแบบว่ากำลังเดี๋ยวอีกไม่นานก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมเราก็จะแบบแยกย้ายกันต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วตอนนี้ก็รีบเสวยสุขนะคะเพราะว่าอีกหน่อยก็จะโตแล้วทำหน้าที่พ่อแม่กันแล้วนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดวัยรุ่นแล้วนะคะใกล้แล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม